มาจะวิ่งกลับอีก โอ้พอไหมเนี่ยกี่ตัววะ
ก็ผีมันคนละครึ่งดิ มันใหญ่
รถคันนั้นวิ่งอะไรเข้าตาไม่ออกเลย เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นรถมา รถมารถมา รถมา รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง ตาเดียวในหู้คาดให้อ่ะแม่ดูหู้ก่อนที่ ห้อยลุงลิงลุงลิงเลย ห้อยลุงลิงเลย แม่ต้องตัวสามตัว ดำๆข้างในนี่ตัว นี่สี่ตัวน่ากลัวจะไม่พออัน
หน้ารถจะตัวหนึ่ง
ไหน ไอ้นั่นไม่มา เฝ้าเขา เฝ้าเขาตกปลาตกเบ็ด ใช่เป็นที่มันเวลาแม่ให้อาหาร มีสต็อปไว้นั่นน่ะ เปิดเลยถ่ายไปทางอื่นเอาให้ ถ่ายตอน โอ้ ไปกด ออกอีก สต็อปไว้นั่นเห็นไหมอ่ะ ไป อ่ะ ไปดังอ่ะ ดังนี่ อ่ะ อ่ะ จะข้ามไปไหนล่ะลูกเออเฮ้อรถเยอะ อ่ะ หนุนโยนให้เดินมาได้เข้ามาแย่งอีก อ่ะ ได้อากาศมั่งอะไรมั่ง เอาลูกอ่ะ มาใหม่ที่ไอ้เจ้าแดงสองตัวเนี่ย
ไอ้ดำ ข้างในล่ะ
ไม่ออกมาเลย กล้องมึง แหม ไอ้แดง หยุดเลยหยุดเลย แบ่งกันลูกแบ่งกันแบ่งกันหมดแล้ว หมดแล้ว หยุดเลยหยุดเลยแม่จะไปแล้ว